Channel Miss tarot สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศี กรกฎนะคะ อ่านพลังงานให้ในช่วงของเดือน กันยายนปี 2564 นะคะ ก็สำหรับ เพื่อนใหม่นะคะ ที่อาจจะเพิ่งเข้ามาฟังคลิปกันเป็นครั้งแรกนะคะ กดสามเหลี่ยมเล็กๆใต้คลิปจะมีรายละเอียดการแบ่งราศีของเฉพาะทางช่องนี้ไว้ให้ พร้อมทั้งช่องทางการติดต่อ แล้วก็ จะมีลิงก์ playlist การปรับพลังงานความสุขความสำเร็จที่เป็นเวิร์กช็อปง่ายๆให้คุณไปทำเองได้นะคะ เพื่อให้คุณปรับพลังงานของคุณในการเปิดรับสิ่งดีๆให้เข้ามาในชีวิตคุณได้ง่ายขึ้นนะคะก็ส่วนนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับ บางท่านไม่มากก็น้อยนะคะแล้วก็อย่างที่บอกมาตลอดว่าการเปิดพลังงานของทางช่องนี้เป็นการเปิดดวงรวมของคนทั่วโลกเพราะฉะนั้นมีโอกาสอยู่แล้วที่จะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้หรือสลับฝั่งกันได้ระหว่างเรื่องราวของคุณกับเขานะคะเพราะฉะนั้นก็โปรดมีวิจารณญาณด้วยละกันนะคะถ้าฟังแล้วมันไม่ตรงมันไม่ใช่หรือมันไม่ดีต่อใจบ้างหรือมันสลับฝั่งกันก็อย่าได้ซีเรียสไปนะคะมันอาจจะเป็นเรื่องของใครบางคนในโลกใบนี้ก็ได้ที่เขาอาจจะกำลังทุกข์อยู่นะคะแล้วเขาก็ต้องการคำแนะนำหรือแนวทางอะไรบางอย่างเพื่อเขาจะไปต่อได้อย่างมีความสุขได้เร็วขึ้นเราก็แค่อวยพรให้กันและกันให้พบเจอกับเส้นทางแห่งความสุขได้เร็วขึ้นนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเปิดพลังงานให้แล้วนะคะสำหรับชาวกรกฎความรักความสัมพันธ์ในช่วงของเดือนกันยายนนะคะ อย่างที่บอกในตอนต้นว่าอาจจะมีการสลับฝั่งของพลังงานกันได้ค่อยๆฟังไปนะคะ ชาวกรกฎนะคะพลังงานหลักขึ้นมาเป็น เมจิกเชียนนะคะขยายแล้วเป็น9ดาบเด็กถือดาบแล้วก็6เหรียญนะคะในช่วงของเดือนกันยายนนะคะ3ดาบ6ถ้วยนะคะ Judgment 7ถ้วย คิงถือถ้วยนะคะขยายแล้วเป็น7ไม้เท้า ไฮพริสแล้วก็ ควีนถือดาบนะคะ ตัวคุณเองอ่ะ เฉพาะตัวคุณถ้าคนมองเข้ามา เขาจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะ เป็นคนมีเสน่ห์แล้วก็ เหมือนแบบ เวลาคุณพูดอะไรคนก็จะคล้อยตามหรือชอบที่จะสนทนากับคุณหรือชอบในเสน่ห์ของคุณนะคะ ตัวคุณเองน่าจะเป็นคนที่ nice นะคะพอสมควรหมายถึงว่า คนที่ไม่ได้รู้จักกับคุณลึกซึ้งหรือไม่ได้รู้ตัวตนจริงๆของคุณเนี่ยเขาจะคิดว่าคุณเนี่ยเป็นคนช่างเอาใจนะคะ แล้วก็ มีโอกาสที่คุณจะมีคนที่ อยากสนิทสนมกับคุณนะคะหรือว่า ชอบคุณนั่นแหละนะคะมาแคร์คุณมาสนใจคุณ แต่ความสัมพันธ์อ่ะมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ชัดเจนนะคะถึงจะสนิท สนมกันแล้วก็ตามก็ยังจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเพราะว่าตรงนี้มันขึ้นมาว่า คุณมีโอกาสที่จะมีความสัมพันธ์ที่ มีมากกว่าหนึ่งหรือสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้กันและกันนะคะหรือตัวคุณเองมีแฟนเก่าแล้วก็ หรือมีคนที่คุณเคยผูกพันอยู่นะคะแล้วก็ คุณก็ อยากจะตัดใจจากเขาหรือมีปัญหากันแล้วคุณก็มีคนใหม่ๆเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ ความสัมพันธ์ใหม่ที่เข้ามา ตัวคุณเองยังไม่ได้เคลียร์เรื่องเก่าๆในใจคุณคุณยังทุกข์ยังกังวลกับเรื่องนั้นอยู่แต่ว่าก็ยอมให้คนใหม่ๆเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้แบบ เรื่องราวของความรักในใจคุณอ่ะมันสับสนวุ่นวายคุณไม่รู้ว่าตกลงตัวคุณต้องการอะไรต้องการคนเก่าคนเดิมที่ตอนนี้คุณก็น่าจะรู้สึกคิดถึงเขามากๆเลยนะคะ หรือเปิดรับคนใหม่นะคะ คุณก็ยังรู้สึกว่าคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยคุณก็คุยได้เจอได้นะแต่ว่า เขาก็ยังเหมือนกับยังไม่ได้ตามมาตรฐานที่จริงๆแล้วคุณชอบอะค่ะ ก็ในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่คุณก็ใครมาสนใจคุณหรือ รู้สึกดีกับคุณคุณก็จะคุยด้วยได้บริหารเสน่ห์ได้แต่ลึกๆในใจแล้วแอบทุกข์แอบกังวลนะคะ ถึงใครบางคนที่คุณตัดใจไม่ได้นะคะ ยังกังวลถึงเขาอยู่แล้วก็อยากที่จะไปขอโอกาสนะคะ ถ้าเป็นไปได้ ถ้าคุณรู้สึกว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่ถ้าคุณรู้สึกว่าเขาเริ่มใจอ่อน นิดนึงและอะไรอย่างเงี้ยตัวคุณอาจจะ มีการพยายามที่จะไปขอโอกาสด้วยนะคะสำหรับคนที่ เคยผูกพันหรือเคยมีแฟนเก่านะคะ มาดูคู่กรณีของ ชาว กรกฎนะคะ เป็น Judgment นะคะ ขยายแล้วเป็น1เหรียญ แล้วก็7ไม้เท้า1ไม้เท้านะคะแล้วก็3ดาบ Emperor แล้วก็ Knight ถือถ้วยนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนนะคะเป็น5เหรียญ High Priest นะคะแล้วก็8ดาบ2เหรียญแล้วก็2ถ้วยขยายแล้วก็เป็น The Moon Hermit แล้วก็3ถ้วยจริงๆฝั่งนี้ เขาเริ่มเก็ตในเรื่องของความรักแล้วนะแต่จะบอกก่อนว่า เขาผ่านอะไรมาเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะตัวเขาเองเนี่ยเคยรู้สึกแย่รู้สึกผิดหวัง เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะคบแล้ว จากที่เคยดีต่อกันเนี่ยมันกลายเป็นว่านานเข้าตัวเขาเองคบแล้วจะรู้สึกไร้ค่ามันมีความคลุมเครือในความสัมพันธ์นะคะ หรือมีการแบบไม่บอกกันตรงๆหรือแอบซ่อนอะไรบางอย่างในใจหรือมีความลับต่อกันนะคะหรือมีความคลุมเครือไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะ หรือสร้างปัญหาให้กันและกันจนไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงแล้ว ตัวเขาเองไม่อยากรับรู้ในเรื่องของ ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความรักเพราะเขาเคยต้องระแวงเคยต้องรอคอยนะคะหรือเคยมีปัญหาเรื่องมือที่3อะไรพวกนี้ค่ะ เคยหวังว่ามันจะดีแต่ว่า รอแล้วรอเล่ามันก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่วนเวียนนะคะไม่มีความสุข ทีนี้ เรื่อง แย่ๆในชีวิตเขามันได้ผ่านไปนะคะมันได้ผ่านไป ตัวเขาเองอ่ะพอเจอปัญหาเยอะๆเข้าอะค่ะเขาเริ่มเข้าใจ ว่า ความสัมพันธ์เนี่ย ไม่ใช่ว่าตัวเขาเอง รักและมั่นคงอย่างเดียวนะคะแต่อีกฝ่ายหนึ่งยังไม่พร้อม หรือเขามองไม่ออกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นคนควบคุมความสัมพันธ์นะคะ ให้ ไปอยู่ในทิศทางที่ตัวเองต้องการ เขาคิดว่าตัวเขาอ่ะถ้าเขารัก และมั่นคงอ่ะเดี๋ยวอะไรมันก็จะคลี่คลายจะแก้ปัญหาได้แต่ตอนนี้เขาเก็ตแล้วว่ามันไม่ใช่ ความรักมันต้องเกิดจากความจริงใจ มันต้องเป็นความรักที่ทั้งคู่รู้สึกปลอดภัย ในความรู้สึกรัก ด้วยกันทั้งสองฝ่ายไม่ใช่รู้สึก ปลอดภัยอยู่คนเดียวแต่อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกไร้ค่าซึ่งเขาเคยอยู่ฝั่งรู้สึกไร้ค่ามาก่อนนะคะเขาเก็ตแล้วว่า ถ้าใครที่รักเขาจริงอะค่ะ แล้วเข้าใจถึงความรักที่มันจริงใจแล้วก็ทำให้ทั้งสองฝ่ายรู้สึกปลอดภัย คนคนนั้นถ้ารักเขาจริงจะต้องแก้ปัญหาทุกอย่างนะคะ สร้างโอกาสเองแล้วก็มาเริ่มใหม่กับเขา ถ้าทำไม่ได้ก็ถือว่าปล่อยไปตามเวรตามกรรมแล้วกันนะคะ ตัวเขาเองตอนนี้เริ่มเก็ตในเรื่องของความรักแล้วเขาก็เก็ตอีกอย่างหนึ่งว่าก่อนที่เขาจะรักใครมากๆเขาจะต้องรักตัวเองก่อนด้วยนะคะทีนี้ในช่วงนี้ตัวเขาก็เลย จะทำอะไรก็ได้ค่ะให้ตัวเขามีความสุขนะคะแล้วก็ อยู่กับคนที่รักแล้วก็จริงใจกับเขาไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงคนในครอบครัวหรือว่า คนที่เขาสนิทด้วยนะคะคนที่แบบเขาสัมผัสได้ว่า ไม่ได้คิดร้ายกับเขาเขาจะอยู่กับคนพวกนั้นนะคะแล้วก็โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของทำอะไรก็ได้ให้ชีวิตตัวเองเนี่ยมีความมั่นคงแล้วก็ happy นะคะแล้วมีโอกาสเหมือนกันนะสำหรับบางท่านนะคะจะมีพอเขารู้สึกดีกับตัวเองรักตัวเองขึ้นมาแล้วก็อยู่ในบรรยากาศที่ happy มีความสุข เลือกอะค่ะที่จะไปอยู่ในบรรยากาศหรือกลุ่มคนที่รักและจริงใจกับเขาอะไรอย่างเงี้ย เขาความสุขเขาจะแผ่ออกมาแล้วทำให้ดึงดูดคนมาชอบหรือคนมาสนใจเขาด้วยนะคะแล้วก็มีโอกาสที่เขาจะเจอ คนรักนะคะไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่เขาจะดึงดูดเข้ามาแล้วก็ทำให้เขาเจอความรักที่มันสมหวังได้นะคะ แล้วทีนี้เขาคิดยังไง เขาคิดจะทำยังไงกับ ชาวกรกฎคะ เขาคิดยังไงกับคุณและจะทำยังไง The Moon เขาไม่ไว้ใจเลยนะคะเพราะว่าเขาเคย รู้สึกกังวลกับคุณมาตลอดนะคะ ไม่ไว้ใจแต่ถามว่าลืมไหมก็ไม่ลืมด้วยแหละ เป็น ไนท์ถือเหรียญ ควีนถ้วยควีนเหรียญขออภัยค่ะ ไนท์ถือไม้เท้า ควีนดาบ Hermit นะคะ The Moon คือ4ถ้วย7ถ้วย แล้วก็ King ถือไม้เท้านะคะขอขยาย Hermit หน่อย เป็น Queen ถ้วยนะคะแล้วก็ Temperance แล้วก็5ถ้วย ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณจริงๆเขาก็ยังรู้สึกกับคุณยังคิดถึงอยู่นะคะ ยังคิดถึงอยู่แต่ว่าความรู้สึก ในมุมมองของเขาอ่ะ คิดถึงแต่ อยากจะเก็บ ไว้ในใจ นะคะเพราะเขาเริ่มเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วเขาเริ่มคิดว่า ถ้าเกิดคุณมาเนี่ย ถ้าเกิดคุณบอกเขาไม่หมดนะคะถ้าคุณยังสร้างถ้าเขามอง คุณแล้วยังเห็นว่า คุณยัง มีโอกาสที่จะสร้างปัญหาให้เขาอยู่หรือ ถ้าเขากลับไปคบกับคุณแล้ว อนาคตมันยังดูมีปัญหาอยู่เนี่ย เขาจะ ไม่ไปต่อนะคะ หรือเขาจะรอดูก่อน ว่าคุณจะแก้ปัญหายังไงจะทำตัวได้ตรงตาม มาตรฐานที่เขาตั้งไว้ไหมหรือว่า ข้อตกลงที่เขาตั้งไว้นะคุณทำได้ไหมอะไรประมาณนี้เขาจะรอดูว่า คุณจะ สม่ำเสมอในสิ่งที่คุณจะลงมือแก้ปัญหาเพื่อเขาไหมนะคะถ้าคุณไม่ทำอะไรเลย เขาก็จะใช้ชีวิตให้ดีค่ะ แล้ว เขาจะทำตัวให้คุณเสียดายนะคะ ถ้าคุณมัวลังเล เพราะเขาก็มั่นใจค่ะว่า ตอนที่เขาดูแลคุณน่ะเขาจริงใจใส่ใจนะคะแล้วเขาก็ใจดีกับคุณที่สุดแล้วนะคะแต่เพียงแต่ว่าตอนนี้เขาจะอยู่ในเวอร์ชันที่ไม่ได้ใจดีเหมือนเดิมอีกแล้วนะ เพราะว่า อาจจะ รอคอยนะคะรอคอยการแก้ไขปัญหาหรือความชัดเจนจากคุณน่ะจากฝั่งคุณมังกรไม่ใช่ขออภัยค่ะฝั่งคุณกรกฎ นะคะมานานนะคะ สรุปคือเขาจะเฉยๆค่ะไม่ทำอะไรนะคะรอดูว่าคุณจะแก้ปัญหายังไง อ่ะขอดูหน่อยคู่นี้มีโอกาสที่จะตกลงกันเข้าใจไหมคะ The Sun จริงๆก็มีโอกาสอยู่นะถ้าไม่มัวกังวลมากจนเกินไป หนึ่งเหรียญ7ดาบ คิงดาบ9เหรียญ The Star มีโอกาสอยู่ค่ะอาจจะมีอุปสรรคนะคะบ้างแต่ว่าจริงๆช่วงนี้ก็อยู่ในกระบวนการที่มันจะกลับไป เข้าอกเข้าใจกันได้นะคะมีโอกาสอยู่เหมือนกันเดี๋ยวขอขยาย The Sun หน่อย King เหรียญ Justice Knight ถือเหรียญ คืออุปสรรคก็คือมันจะมีช่วงที่ความสัมพันธ์มันหยุดไปนะคะเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งจะรู้สึกว่า ตัวเองก็ เหมือนเลือกได้อะ เลือกได้ก็คิดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเลือกไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่พอ ไอ้สิ่งที่เข้ามาให้เลือกอะค่ะบางทีแบบ ตอนแรกไม่รู้จักใช่ไหมคะคนบางคนเราไม่รู้จักพอตอนแรกก็จะนึกว่าดีแต่พอไปสัมผัสจริงๆมันไม่ได้ดีมันไม่ได้ดีมันไม่ได้ รู้สึกว่าเราควรที่จะให้ค่าเท่ากับสิ่งที่เราเคยมีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเรียนรู้ค่ะเขาจะไปเลือกจนเขารู้ว่าอ๋อ จริงๆอะเรามีอยู่แล้วนี่คนที่เคยแบบคลิกคนที่เหมือนกับว่า มัน เข้าอกเข้าใจง่ายแล้วก็มองตาก็รู้ใจ นะคะ คนที่แบบ คุยกันรู้เรื่องที่สุดอะไรประมาณนี้คนที่ผูกพันกันง่ายมากๆคนนั้น หรือบางคนเนี่ยเขาเคยเป็นครอบครัวกันมาแล้วแต่ว่ามีปัญหากันอะไรเงี้ยเขาจะย้อนกลับไปคิดถึงคนคนนั้นคนที่เขาเคย จากมาหรือเคยทำอะไรลับหลังหรือไม่ซื่อตรงนะคะ เขาจะเข้าใจ อุปสรรคอีกอย่างนึงก็คือเคยแบบ พูดจาแย่ๆหรือทำกิริยาที่เหมือนกับว่าตัดขาดได้แน่นอนอะไรประมาณนี้คืออยู่ได้แน่นอนอะไรประมาณนี้แต่ว่าพอจริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะจะหวนกลับมาคิดถึงสิ่งดีๆเพราะฉะนั้นพอคิดได้แล้วอะค่ะ ก็จะถ้ามองเห็นความหวัง นะคะว่ายังกลับมาได้เนี่ยเขาจะ กลับมานะคะเขาจะกลับมา แล้วก็ จะทำตัวดีขึ้นนะคะ ให้เกียรติหนักแน่นมั่นคงนะคะมาในเวอร์ชั่นที่ดีมากๆนะคะ ก็จะทำให้รู้ว่า กลับมาครั้งนี้คือฉันเห็นคุณค่าเธอจริงๆนะอะไรประมาณนี้เขาจะหนักแน่นกับความคิดนี้เพราะความคิดนี้เขาคิดได้เองนะคะไม่ได้คิดว่าใครบังคับนะคะเพราะว่าไปตกตะกอนมาจากเวลาที่นานแล้วก็ไปเรียนรู้จากคนอื่นๆมาเยอะนะคะ ก็มีโอกาสค่ะที่จะ happy ending กันได้นะคะแต่ใช้เวลาหน่อยนะคะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เสียสละเวลามีค่าของคุณในการเข้ามาฟังคลิปของ Channel Miss Tarot นะคะขอบคุณการกดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักที่ให้กำลังใจเพื่อนๆด้วยกันแล้วก็ให้กำลังใจช่องด้วยนะคะผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จบแล้วสวัสดีค่ะ